เฮงๆแล้วก็รวยด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทาน งวดนี้ให้ลูกหลานได้มารวมเฮ็ดร่วมสร้างมหาเจดีย์รุ่น 19 19 19 ยอดเด้อลูกเด้อเอาอีนั่งงานน้อยไปทำงานต่อนี่ละนี่ละงานของพ่อน่ะ
สาธุสาธุปู่ ครับปู่
เยี่ยมกันนักคนนี่ละเยี่ยม
ครับ
พ่อเฮงคักก็นี่เยี่ยมแล้วว่าหลายเพื่อไปงานเอาท้องขึ้นมาน่ะ
ครับ <laughs> ครับปู่
ไปใช้เขียนประตูหนังสือคือ
<laughs>
พ่อเฮงเฮ็ดงานเฮงบ่แหวนพ่อบุ่มอยู่เด้
ครับครับ
ออีกเด้อ ขนาดลูกหลานเขาจะเปลี่ยนให้โอ้โหบุ่มเริ่ม
ครับ
อันนี้เขาเอิ้น โอชีกลางนางก้อยปูชีกลางชีกลางนางก้อยอันนี้คือ นิ้วกลางมาเริ่ม
ครับปู่
เบี้ยวอีกแล้วเริ่ม
เบี้ยวแล้วที่ปู่
โอ้เบี้ยวอีกแล้วนิ้วกลางไว้เริ่ม
ครับ
เดี๋ยวพอวัดก็เริ่ม นั่นเห็นว่ามันเบี้ยวเห็นบ่เห็นบ่นั่นก็ปล่อยมันลูก
อืม
จ้ะปู่
นิ้วกลางเบี้ยวอีกแล้ว
เบี้ยวอีหลีนะครับโอ้
จักไปเฮ็ดจังไหนเนาะปู่ตาว่าแต่เมื่อคู่ต้มให้พ่อคู่มือนะ
อืม อืม
เบื่อก็คือบ่ใส่กันเถื่อคือใส่ให้ใจอีพ่อ
ครับเบี้ยว FC
ก็พ่อใส่เนาะ โอ้ยเบื่อคักว่าบักเสียอือ
ครับปู่
ก็จะรึโตพ่อเนาะเนาะ ต้องเอาน้าก็อยู่หรือ
ครับ
อันนี้มันบางพวกพ่อว่า
น้าก็นี่ติปู อ่า
มันรุ่นเลย
ยิ้มยิ้มยิ้มเบิ่งจนหนักลงสิเนาะปู
เรื่องมันรอบวงหูจักบ่รอบหนึ่งเมื่อคู่
ครับ
เรื่องหนึ่งเมื่อคู่ใส่แค่นคือดอก รอบวงมันอยู่คือ70 70
70ติปู
70เรื่อง
ครับ
นี่เด้อ นิ้วนางเด้อ
ครับ
นิ้วนางเด้อ อันนี้คือเขาเอิ้นนิ้วนาง นิ้วนาง รอบวงน่ะ70เข้าใจยัง
ใช่ครับ
เห็นว่ามันเบื่อเอามาใช้คืนดูไป
ไปปู
ก็คือจะใช้ตามมือตามเกิดหรือว่า
ครับ
จ้ะปู่
เรื่อง ถูกไหม เบื่อก็ถือว่าใช้แบบ คือมันชื่อนะมันได้เรื่อง
ครับปู
ค่ะคือใครก็คือให้พ่อเลย
ครับ
อันนี้อีนั่งอีนั่งขอ
จีดาผ้าจ้ะปู่
อีนั่งคือจะผ้าก็คือให้เรื่องอีนั่งเกียงท้องก็ได้เรื่อง นับคนคุณฤทธิ์พร เพราะมันธรรมดาเรื่อง
ครับ
เห็นว่าพ่อเฒ่าพ่อพ่อหลวงคือแบบเด้อ แล้วพระพ่อสิกระจอกงอกง่อยก็บอกเสียเอาปอสิไก่มาออก โรงเรียนก็ได้เนาะ เขาคือได้เขาโรงเรียนอยู่
ครับ
เขียนเลยเขาบอกปืนบอกเสียปึกปึกเขียนน้ำบอกถือก็คือ เต็มหน้ากระดาษมาเอิ่ม
ครับ
ลงให้เขาเพราะมึงจักถูก บ่คืออะไรบ่คือถ้าพวกมันบ่ได้เป็นปูเนาะ ไม่ได้เป็นแค่บอกเขียนเองเนาะ
ครับปู
อันนี้นายอำนวยสิงห์ไข่พร้อมครอบครัวใช้บุญ มาจากวัดโพธิ์สว่างเนาะตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีร่วมสร้างมหาเจดีย์กับปู่ตา กับแม่ครู่ว่าท่าน อาหารมือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยฝากไว้ว่าท่านเยี่ยม
ครับปู
บ่ถึงแม่ครู่กับว่าเป็นหยังดอกคือด้วยใจว่าท่านฝากไว้ อันนี้ผ่านมาทั้งของเขตบักเอ๋ นางกัญญารัตน์นางเดิมพัฒนพงษ์สมตึก นางขวัญขวนตองชนะสุกัญญามือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ อันนี้กับพานมาข้างของไอ้ ร้ายผู้ร้ายคนนายวิชัยจารุรินทุกกัญญาพืชาคมมือผ้ากันนึกาบุตาชาติประเพ่งมือโขกมือดาบมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้กับพานมาจากน้องไอ จากนางจารุวรรณ บุญยวือช่องจันทร์ปริชาติอภิบาลคงพรวิราวันอ้าวทรงมือโชคมือราบมือโชคมือมันถึงแล้วก็รวยทุกคน อันนี้ก็ไม่อันจริง
จ้ะปู่
นายน้ำบัว นางไหวคุณสังสีสา สุภากรโอ้อ่านคือเก่งไว้ก่อน วารุณีสุพรรณีวิวัน เสียงคือดีรู้พอคือว่าเสียงเหนือคือว่าบ่
ครับ เสียงปูดีอยู่ครับ
วันเนาะ
ครับ
ทำให้กลัวบ่ โอ้ย
<laughs>
อามือโชคมือแรกมือโชคมือมาแค่แกได้พอร่ำแค้นเรื่องที่บอก แค่พอร่ำแค้นดังเลย
ครับปู
ดังทั่วประเทศเนาะ อันนี้นางจิราพรเนาะร่วมขานซึ่งคือลงท่านางหนูรัตน์ เป็นหยัง นายพิรพัฒน์เป็นหยัง ลูกเกาหลีบอก ให้ลูกรอดปลอดภัยบ่เป็นหยังดอก นางช้ำเนื้องอท้องมุกดาเขินคำอาให้มือโคกมือรากมือโคกมือมันถึงแล้วก็รวย มันหลายคนยืมทำเวลานางสาวจินตนาสอเหมนางอัมพรรวมทำโรงท่านไข่น้ำ
ครับปู
กับน้องนัชชา โอ้ยบัดนี้มันสีขาวบัดนี้แหละเรื่องพ่อปัญญาจังแนะนำให้อึ้งนางนัชชาถวายไข่
เป็นหยังครับปู
มันเลย
นี่แหละ
เหมือนอื่นเลยนะแต่ว่าขั้นถวายใครมันคือเขาคุณจุมพูนนะเรื่อง
ครับ ครับปู
จุมพูนจุมพูนเนาะ
ครับ
ให้อีนางจินตนาท้อเข็มมือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆเลยลูกเด้อทำบุญร่วมกันนั่นนะ อ่านคือว่ามันง่ายๆก็เรื่อง
ครับปู
ขั้นบ่ได้เข้าทั้งกระคือนี่อ่านบ่ออกเด้อ
ครับ
นายสุเทพกีราวรัตน์ธัญญาโสไทยบอกเชื่ออีกอ่านจ้างกับอ่านบ่ออก ข้าพเจ้านางรัชนี นางเกษรา รอดต่อต่อสุพนัททั้งมันยังหู ร่วมถวายร่วมสร้างมหาเจดีย์ย่อเอายืมย่อแต่ยืมกันยังอ่านบ่ออกเนาะ นางจารุ นิพา พร้อมกับน้องสอนนิชาภาพิมพ์พิสารมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกๆคนเจริญเจริญ นั่งอาทิตย์จะย่ายะลือลือเอมือ ถวายพวงมาลัยมิสเตอร์ทอมอเชงฮามัดเจียนเชงถวายปัจจุปัจจัยร่วมสร้างมหาเจดีย์พวงมาลัย200ผลไม้9อย่างโรงทานไอติม1ทั้ง งานบันทึกเก่าพร้อมโรงทานใครกับน้องราชาขาเลยพร้อม ตีปูตาพร้อม ปูตาได้2,000 ไม่คู่ได้ 100โอ้ว่าแม่นได้1,000โอ้
สา ธุสาธุ
พี่พอเขาบอกได้ให้หน่อยได้ว่าค่ะ อ้าวให้มือโคกมือรับมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะจังบอกกันอีนั่นคือใจยาก คือได้ร้ายก็เก้าหรือบอกคือได้พ้นหนีหรือบอก ขั้นอยากพ้นหนีไปคือ19ขั้นว่าอยากเป็นหนี้เขาให้ไปคือ90เนาะเข้าใจไหม
ครับ
ขั้นอยากได้ม่วง ขั้นอยากได้มั่งปูตาน่ะขั้นอยากได้ร้ายๆให้พักกันเฮ็ดบุญ นั่นน่ะลูก นางกันกาญจนาให้เชื่อมัน ร่วมถวายร่วมข้างพร้อมกับพวงมาลัยเนาะลูกเนาะ จากต่างประเทศบอก แล้วก็นั่งหนูอ่อนโคตรโพง พร้อมกับนายนำพล ขอให้นางกาญจนาให้เชื่อมัน พร้อมครับลูกร้านที่ร่วมบุญมาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญทุกคนนะลูกนะ เพราะท่านคืนรู้ถึง
บ่ครับ
อันนี้ผ่านมาช่างของแตงโมแตงโมลูกโตบ่เรือหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเลี้ยงน้ำอ่านรักๆก็ได้เนาะนางลำไยดวงปีสุภาราชจิรา ดาดุนี้งงรัก อานงอภิยะโอ้จะเป็นอย่างว่าจะบ่ายจานเขามันดับเพื่อนรถยืม
ครับปู
แค่นี้ละเด้อมือโชคมือราบมือโชคมือหมายสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน้องท้องไหลมางวดหน้าฉันอยากได้ถามแตงโมเด้อแตงโมเอ้ยยืมมันว่าวัดตัวไหนคอยฟังบ่ออกมันเบาหลายตัวโพด เขาว่าจะคือเขาบอกขวัญยืม
<laughs>
ใช้วันที่นั่นแต่โม้หรือเบาขวัญยืม เขาบอกได้ย่องยืมแล้วยืมเลยเขาว่าบางทีมันคือว่าดูกระโดดกันเยอะกูได้ฟังบอกฉันจะมันเรียกตัวไหนกูจะกูว่ากูจักเลยมันบอกคือแม่ครู่ว่าเลยขั้นแม่ครู่ว่าฝันตัวเดียว17ได้เลยกูด่าโอ้
ครับ
แม่ครู่ชมมาโปรดปังแม่ครู่ชมเป็นเทวดาเดินดินยืนได้พูดนะเรื่องพ่อได้เงินน่ะ
ครับ ครับปู
อันคือมันเบาหลายพวกกูฟังบ่ออกเนาะอันคือแม่ครู่เนี่ยโอ้ยเบาตัวเดียวเปื่อยเลย บ่เชื่อทุบไปเบิ่งเลยอยู่บ้านวัดป่าบ้านบื้อน่ะกูเห็นบ่มื้อน่ะรับประกาศอยู่นั่นน่ะโอ้ยกูได้คัดแต่เงี้ยอีมึงฟังเด้อว่าถึงมาเนี่ยล่ะวันที่14แล้วถึงมาเฮ็ดบุญอีกมาแก้คนแก้ใครแก้หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อเราสิเว้าอีก นั่นน่ะเรื่องเว้าก็คือเขาบอกว่าเรื่อง
ครับ
อันนี้เขียนบักแอพร้อมกับนางปัทมาวารตื้ออ้าวแค่ชมทางบุญไปเด้อลูกเด้อ
ครับ
แก้ใครยังเดี๋ยว
ครับ
เยี่ยมครับโอ้บ่มันเยี่ยมตัวละ
ครับ
แค่บักแอผู้แก้ใครเยี่ยมแก้ผู้เฒ่า
ครับ
วันมือหัน
เขียนบักแอ
วันนี้ต้องให้แค่บักแอแก้ใคร
ให้ยิ้มแก้ผู้เฒ่าติปู
เยี่ยมแก้ผู้เฒ่า แค่บักแอแก้ใครน้องหมดยัง
โลค่ะ
ข้าฝอยอยู่ อันนี้นางนางน้อยขอขาชมข้างบุญพ่อขอแต่บ่ขอชื่อเป็นเงินแต่บ่เช่าไอแต่บ่พอเช่าไอเช่าไข่เช่า เป็นวัดแต่บ่ได้
สาธุเจ้าค่ะปู่
ผู้จักบ่ค่ายเขาได้บ่เนี่ยเช่า
ค่ะปู่
ผมมาดูกูคือมาดูกูคือ คือยังนักเราโอ้ทำได้เหี่ยเดียว ผมมาดูกูคือมาดูกูขอให้นักน้อยเช่าไข่ขอให้นักน้อยเช่าไอขอให้นักน้อยเช่าขี้มูกน้อยขอให้นักน้อยเช่าโคโคเคเค ขายเท่าไรขายเท่าไรขายเท่าไร670
สาธุ
670เร็วเร็วมาใช้คันบ่ใช้บ่เช้าไอนะ ดื่ม
ครับ
อันนี้ ขันแก้ไอนะ มันเป็นธรรมดานะขันแก้ไอ ถ้าเบิ่งไออีกรู้ ว่า บ่คือจะไอเยอะคือจะเสียค่ายเยอะ คันผู้ใดไอผู้นั้นเสียค่าย อันนี้ขายของอีนางนางน้อย600เกิดคือ เข้าใจโอเคน่ะคิดว่าได้เลยเรื่อง
ครับ
ด้วยบุญบารมีปู่คือพระค้าพร้อมกับองค์ปู่ตา ช้ายากเก่าเก่าเก็บ โชว์ดวงบันดาลให้อีนางนางน้อยเช่าไข่เช่าไอ ให้ช่วงให้เช่าด้วยปัจจุปัจจัยแต่งขายขึ้นมา600เกิดคือ เพียงนานถึงไว้บ่ไอเลย มาทางนี้บ่ โอ้เอาเรื่องนางน้อยจะไอโอ้เอา คอขนาดแต่นะ คือว่าไอ้ความมันโอ้คืออยากไอแล้วอยากไอแล้ว อันนี้ เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขืออือนางสาวคำปิวโอ้ อันนี้ นางสาวสุภากร อันนี้นางสาวบุญทิ้งมือเจ้าผู้สาวทั่วมาหาบักเขือ นางดวงดีเนาะ ให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะเจริญเจริญผ่านมาแล้วบักเขืออือว่าหรือคือละ อันนี้ก็นาง ป้า นิชราเนาะ รวมทั้งบุญมานางสุภาพันธ์ เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาเนาะไอ้อุทิศให้ผู้บอกรับขันไปนั่ให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้ผ่านมาทางช่องบักเขืออือกับอีนางกองกอยนางทองรวด คือว่าทองรวด อาทำบุญอุทิศให้ผู้ดวงรับขันไปคือการทำมือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้มือจับกระดาษ มือคือหน้ากระดาษ อ้าวขอให้ลูกหลานที่ร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยิ้มก็ดีผ่านมาทางช่องบักเขืออือก็ดีผ่านมาทางช่องกล่องก่อยก็ดีให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อ่านเรื่องไป
ครับปู่
เรื่องแล้วนะ ผู้ใดอยู่
ลูกกับพระเอกจ้ะปู่
อ่ะลูกเดี๋ยวมือแห้งเด้อบอกเออมือนั่งกองกอย ครบเก็บอะไรครบไข่ก็คือมือใช้บอกความเมื่อกี้ ไปโรคเลยละ บ่บอกโดดเด้อ
ครับปู่
บ่บอกโดดหรอกเอาแค่นี้ละเด้อ
<laughs>
เนี่ยน้ำบักพร้าวหวาน
หวานติปู่
ทั้งหวานทั้งหอมต้องซื้อเจ้าเก่าเจ้าประจำ
ครับ
เจ้าเดิมเจ้าที่เขาขายถุงละ90 90ก็พอ เข้าใจยังเดิม
ครับปู่
คือขอเตือนลูกหลานนะลูกเด้อ อย่าพากันมั่วทุ่มเล่นการพนันแล้วลูกเด้อ เลขเบอร์มันบ่ดีแล้วลูกคือบ่ถึงมันเหมือนเขาเด้อ
ครับ
ขั้นชื่อๆน่ะให้จับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เอาชุ่มมันเน่นๆยืม
ครับปู่
มันบ่หมดหลายยืม
ครับ
ชุ่มเขาเขียนไว้ท้ายมือเก้าสูง มือหนึ่งเก้าจังเถอะ
ครับ
อันนี้คือการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาลไทยเท่านั้
สาธุสาธุปู่ครับ
น แม่นบ่ยืม อย่าไปหาดื่มแนวอื่น
ครับ
การพนันมันบ่ดื่ม
ครับปู่
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ดื่มแต่ลอตเตอรี่พ่อ
ครับ
เด้อ
ครับ
ตามคำสั่งนะ
ครับปู่
โอเคจบข่าวแค่นี้เนาะ
สาธุสาธุครับปู่
มือโชคมือรับมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาลูกหลานจงเจริญทุกๆคนเด้อลูกเด้อ
ครับสาธุสาธุปู่
สาธุครับสาธุ